แฟนฟีเวอร์
กลับมาอยู่กันต่อนะคะ กับช่วงนี้เลยค่ะ Fan Fever นั่นเอง
เย่บอกเลยว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์มากนะฮะ เพราะว่าการคุยกับแฟนคลับบรรดาของศิลปินเนี่ยนะฮะ ถือว่าได้ไม่ค่อยมีรายการอื่นทำนะ
จริงๆ มันทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของศิลปินนะ เพราะว่าปกติเราได้เจอศิลปินก็แค่เฉพาะตอนที่เราแบบนั่งสัมภาษณ์
ใช่
ก็จะได้ยินแต่สิ่งที่เขาตอบกลับมาในสิ่งที่เราอยากรู้แต่แบบบางทีเราก็อยากจะเห็นเขาในมุมที่ไม่ได้มีกล้องจับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากโฆษกของศิลปินหนึ่งท่านนะฮะนั่นคือศิลปิน
ใช้คำว่าโฆษก
คุณกระต่ายนะครับ ศิลปินที่ชื่นชอบคือพี่ดิวพี่จิ๋วนี่เองนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
ขอต้อนรับคุณกระต่ายเข้าสู่รายการ Live@G ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูทางการขึ้นมาทันที
ครับผม คุณกระต่ายครับผมพูดถึง GDP ล่าสุดที่ของประเทศไทย
คืออะไร
เออ
<laughs> พี่ต่าย
ค่ะ
พี่ต่ายอยู่ไหนเนี่ย
เยวค่ะ
โอเค พี่ต่ายแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว ชื่ออะไรทำงานที่ไหน
โอ้ยมันไม่ดีมั้งคะชื่อกระต่ายก็พอค่ะ
นิดนึง อ๋อกระต่ายกระต่าย
อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
กระต่ายก็พอ โอเคค่ะ
จ้า
พี่ต่ายเป็นแฟนคลับของพี่นิวจิ๋วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค พี่ต่ายชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ
นิวจิ๋วจะเรียกกตนค่ะ
กมนคืออะไรครับผม
กระต่ายน้อยค่ะ
กตน
อ่ะกกนเหรอครับผม
กตน
เอิ่ม
อ๋อไม่ใช่
โอ้ย แค่ขี้หูบ้างนะพี่
โอเคพี่ต่ายขอ
ค่ะ
เรียกพี่ต่ายแล้วกันเนาะ
ค่ะ
พี่ต่ายผมถามงี้ พี่ต่ายติดตามพี่นิวพี่จิ๋วมากี่ปีแล้วฮะ
ก็ เริ่มชอบเลยเนี่ยตั้งแต่ดูคุณนิวคุณจิ๋วประกวดเดอะสตาร์
ค่ะ
ครับ
ก็ซื้ออัลบั้มซีดีอะไรเงี้ยตลอดโหลดเพลงอะไรเงี้ยมาตั้งแต่แรกแต่ตามจริงๆจังๆเนี่ยเจอหน้าปะทะกันเนี่ยก็คือช่วง2
อืม
ปีนี้อะค่ะ
2 ปีที่ผ่านมา
อืม
ใช
ซึ่งเป็นช่วง่ที่พี่นิวพี่จิ๋วเนี่ยกำลังแบบว่าพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ช่วง 2 ปี
อืม
ใช่ค่ะก็พอดีว่าแบบเราเริ่มว่างงานแล้วเราก็เลยมีเวลาตาม
หลัง ค่ะ
อ๋อ คือตอนนี้เกษียณแล้วอย่างนี้เหรอฮะ
อุ๊ยตายแรงนะคะ
เฮ้ย อายุไม่ได้
เอาเห็นพี่ต่ายบอกว่าว่างงานผมก็นึกว่าเกษียณ
ก็พอดีไปทำกิจการส่วนตัวค่ะก็เลยมีเวลาว่างเยอะขึ้น
อ๋อ คราวนี้พี่ต่าย
อย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้พี่ต่ายเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแฟนคลับของพี่นิวพี่จิ๋วอย่างเต็มตัวถูกต้องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ พี่ต่ายชอบอะไรในพี่นิวพี่จิ๋วฮะ
ก็สองคนนี้นิสัยน่ารักนะคะ
อืม
เจอหน้ากันนี่แบบยิ่งเจอกันงานใกล้งานไกลงานฟรีเนี่ยเจอกันนี่แบบว่าถ้าเราแบบนานๆเจอทีนี่คือพอเสร็จงานเสร็จนางวิ่งมากอดเลยค่ะบอกโอ้ยขอบคุณนะที่มาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
น่ารักน่าร
คือเหัมือนเป็นเพื่อนไปแล้วเนี่ยเนาะใช่ไหมพี่
ก
ก็ประมาณนั้นนะคะ
เออเออเออแล้วตัวพี่ต่ายเองกับพี่นิวพี่จิ๋วเคยแชร์อะไรกันบ้างไหม แบบ
อืม
พูดคุยปรึกษาหารือหรืออะไร
ก็ คุยกันก็บางทีแบบว่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างงี้แบบบางทีแบบโอ้ไม่สบายรีบกลับนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ
อ่าฮะอ่า
ที่
ืม
ฮะ
แบบมีกันบ้างก็สู้ๆนะคะแบบ
ครับ
อ่ะโอเค
ก็ตามปกติเพราะไม่ค่อยกล้าคุยอะค่ะก็เขินๆกันเจอ10รอบก็เขิน10รอบเหมือนกัน
อืมก็คนมันชอบอะเนอะ
เออแต่มันต้องมี feeling นี้นะคนที่เป็นเขาเรียกอะไรนะศิลปินกับแฟนคลับมันต้องมีเส้นกั้นกลางนั่นคือความเขินอยู่ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ค่ะมากด้วย
อ่าอ่ะโอเควันนี้นะคะพี่ต่ายโทรมาทั้งทีในช่วงแฟนฟีเวอร์เนี่ยเราต้องการ3อย่าง3เรื่องที่จะเป็นแบบว่าสิ่งที่พิสูจน์ว่าพี่ต่ายเนี่ยเป็นแบบแฟนคลับของพี่นิวพี่จิ๋วจริงๆคือต้องเป็นเรื่องที่คนอื่นไม่รู้อย่างเงี้ย
ใช่ไหมพี่ อืม ถูก ใช่
เออขอ3 เรื่องเด็ดๆได้ได้
ก็มีรู้บ้างนะคะได้ไหมอะเพราะว่าเวลาเราไปเรา
ได้
ได้
เป็นไปเป็นชาวคณะค่ะเราไม่ได้ไปคนเดียว
อ่า
อ่ะเอาเป็นว่าอะไรที่ส้มกับพี่ภาคไม่รู้แล้วกัน
ส่วน เออเอาเรื่องแรกก่อนผมวัดก่อนเลยพี่ต่ายดูซิว่าผมกับน้องส้มเนี่ยภาคกับส้มเนี่ยจะรู้ไหม
ค่ะ
เออเออเออ
อ่ะลองบอกก่อนเรื่องแรกว่ามา
ก็
รู้เรื่องนี้รู้
ยังใจเย็น
เอายัง <laughs> เอาใหม่
ก็แบบงานไกลงานไกลงานไกลสุดของนิวจิ๋วเออไม่ใช่ไม่ใช่งานไกลสุดงานต่างประเทศของนิวจิ๋วเราก็ได้ไปมาบ้าง
อ๋อ
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ปอยเปตค่ะ
อ้าย
เดี๋ยวไปเล่นให้ใครดู
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ไปเล่นให้ใครดูจ๊ะ
ก็เขาไปเล่นไปเล่นในผับตรงปอยเปตอะค่ะจำชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
จริงเหรอพี่
แล้วก็คือว่ามันเป็นวันศุกร์เลิกงานเราก็
ไป
รีบนั่งมอไซค์ไปขึ้นรถชาวคณะแล้วก็ บึ่งไปปอยเปตเพื่อข้ามให้ทันด่านปิดก่อน4 ทุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
เราไปกัน
แล้วยังไง มันจะ
3 คนก็คือข้ามไปถึงด่านตรงโรงเกลือค่ะ
ครับ
3 ทุ่ม 45ก็จอดรถเสร็จก็รีบวิ่งข้ามด่านไปเลย
อืม
โอ้โหเอาแล้วคือแล้วพวกพี่ๆไปพักอะไรกันที่ไหนอะ
อ่า ค่ะ ก็คือว่าดูเสร็จพอนิวจิ๋วโชว์เสร็จก็ไปหาค่ารถกลับบ้านแถวนั้นพอด่านเปิด6 โมงก็ขับรถกลับกรุงเทพอะค่ะ
โหยโหยมาก
อ๋อ คือตีป๊อกเด้งแถวนั้นเหรอครับพี่
อุ้ยตาย
<laughs>
แถวนั้นเขาออกจะฮารูนะคะจะไปตีป๊อกเด้งได้ยังไงคะ
ฮารุฮารุฮารา
ฮารุฮารา อ๋อปอยเป็ดแล้วก็รู้ๆกันอยู่เนาะ
ค่ะประมาณนั้น
เนาะ
ก็อยู่กันจน6 โมงเช้าอะนะ
ก็ประมาณอ่ะเออไม่ถึงแล้วค่ะประมาณตี 5:45
โอ้ย
โอ้ย 15 นาทีนี่คือไปหารถ
ค่ะตี 5อีก15 นาทีนี่คือมาเข้าคิวเราเข้าด่านนะคะ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> แล้วเขาตรวจวีซ่าไหมครับว่าเป็นคนไทยหรือคนที่นู่น
เออเขาก็คือก็ไปก็ต้องพกพาสปอร์ตไปอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อโอเคเรื่องแรกผม
อืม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 
ค่ะ
บอกว่าผ่านคือไม่รู้แน่นอนว่าไปปอยเปตนะฮะ หมดไปเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ไปดูคอนเสิร์ตเหรอคะไม่กี่บาทละค่ะ
เอาไม่ใช่ล้อเล่น
<laughs> เออแล้วคอนเสิร์ตวันนั้นเป็นยังไงบ้างอะคะ
อูสนุกมากค่ะเพราะว่างานจ้างอันนี้เขาจัดเต็มคือเขาอยากดูเหมือนคอนเสิร์ต
อื
NJ Story
ม
เหรอ
ค่ะเขาก็จะจัด list เพลงอย่างนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ก็3 ชั่วโมงจัดเต็มเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ค่ะเหมือนในซีดี้ในDVD
โอ
เลย
เอาแล้วมีแขกรับเชิญอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ก็มีค่ะก็เปลี่ยนจากแขกรับเชิญในซีดีเป็นท่านอื่นไป
อ
อ๋อแต่ว่าคือทีมงานของแกรมมี่จัดไปที่นู่นหมดเลยเหรอพี่
ื ม
เอ
ทั้งเซตเลยใช่ไหม
ทีมงานไม่ก็คือไม่แน่ใจว่าใครจัดนะคะแต่ว่าที่ไปเนี่ยคือเขาทำคือ production เนี่ยคือเหมือนคอนเสิร์ตใหญ่เลยอะ
โอ้โ
โอ้โ
คอนเสิร์ตใหญ่
ห
ห
ครั้งแรกอะค่ะ
โอ้สุดยอด ไป
ใช่ใช่3 ชั่วโมงเต็มนี่คือแบบ เราได้ดูเต็มอิ่มเหมือนได้ดูคอนเสิร์ตสดๆอีกรอบหนึ่งเลยคืน
โอ้โห
3 ชั่วโมงโห
นั้น ใช่ค่ะ
ย
โหเป็นแหล่งทำมาหากินที่ดีมากน่าจะไปทำสถานีวิทยุปอยเปต Television ที่นั่นนะฮะ
โอ้
work มากเลยอ่ะเรื่องแรกเราโอเคเรื่องที่สองมาพี่ต่าย
เรื่องที่สองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่หน้างานแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
ครับ
ค่ะ
ก็วัน presale คอนเสิร์ต NJ We Belong Together อะค่ะ
อ่าล่าสุดล่าสุด
อ่ะ
ล่าสุดอะค่ะก็คือว่าก่อนวัน pre วันรุ่งขึ้นคือวัน presale เนี่ยคืนนี้มี Cover Night Plus
อ่ะ
ของ Green Wave ก็คือนิวจิ๋วก็เล่นพอเล่นเสร็จเราก็ขับรถไปส่งน้องๆที่ตึกแกรมมี่
ครับ
ก็คือให้น้องๆไปรอนั้นตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะเพื่ออยากได้คิวแรก
เที่ยงคืนเนี่ยนะ
สุดยอดแล้วแบบเปิดกี่โมง10 โมงเช้าอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะที่เขาเปิดขาย10 โมงก็คือเราก็คือไปนอนรอกับยามที่ตึกแกรมมี่น้องๆไปนอนรอที่ตึก
โอ้
พร้อมๆยาม มาช่วย ไอเดียแฟกจัดสถานที่อะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วยังไงฮะ
ก็คือว่าก็คือเขาก็แบบเราก็เป็นยังไงทำเราก็คุยกับน้องตลอดทั้งคืนเพราะว่าเขาอยู่กันผู้หญิงล้วน
ครับ
อืม
แล้วพอตอนเช้าก็ส่งพอสตาร์บัคเปิดอะค่ะก็ส่งกาแฟเข้าไปหาว่าโอเค ต่อคิว ต่ออย่าลืมต่อคิวซื้อบัตรให้พี่ด้วยนะ3 วัน3 รอบประมาณนั้นค่ะก็คือ presale ซีดีวันแรกก็คือจัดมาให้ครบแล้วน้องๆก็อยู่กันยาวจนถึง นิวจิ๋วโปรโมทเสร็จก็คือประมาณเที่ยงคืนของ
อีก
อีกวันหนึ่ง
วันรุ่งขึ้น
วันหนึ่ง
<gasps>
โอ้โห
สุดยอด
แล้ว
เราก็ทำงานแต่เราก็แบบว่า แชทไลน์คุยกันตลอดเวลา
คือเหมือนกับว่ารายงานสดกันตลอดเวลาเหมือนเราอยู่ตรงนั้นด้วย
ว่า ใช่ค่ะเป็นแบบเป็นผู้กำกับอะค่ะอยู่เบื้องหลังแล้วก็
อ๋อ
คอยแบบว่า อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ต่อไป
คือส่งเอ็กตร้าไปว่างั้นเราอยู่ออฟฟิศชิวๆ
อืม
<laughs>
<laughs> แล้ววันนั้นได้เจอพี่ดิวพี่จิ๋วไหมครับวัน presale วันนั้นอะ
คือน้องๆอะได้เจอค่ะได้เจอตลอดแต่ส่วนเราอะก็ไถนาหาเงินส่งน้องๆ
ไทยนานกัน
ซื้อบัตรก่อนไป
อ๋อ
อ่า
นี่เป็นฝ่ายบัญชีของกลุ่มแฟนคลับด้วยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เออ <laughs> ก็ประมาณนั้นค่ะแต่แค่ชาวคณะในกลุ่มเล็กๆอะค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยครับน่ารักมากอ่ะนี่คือเรื่องที่สองถูกต้องไหม
ค่ะ
เรื่องที่สามสุดท้ายครับมา
เรื่องที่สามก็เป็นเรื่องของการอดนอนนะคะก็คือว่าตามคืออย่างที่บอกว่าตามนิวจิ๋วทุกงานฟรีงานจ้างงานอะไรเราไปหมด
อืม
สงกรานต์ปีที่แล้วเลย
ค่ะ
ดูนิวจิ๋วเสร็จวันรุ่งขึ้นนิวจิ๋วเล่นที่ขอนแก่นแล้วช่วงสงกรานต์นะคะขับรถมันใช้เวลานานพอสมควรอยู่แล้ว
อ๋อเพราะรถติดแต่ละคนก็จะกลับบ้านอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ประมาณนั้นเราก็ออกจากกรุงเทพตี 3ไปถึงขอนแก่นบ่าย
อ่ะ
3
ฮะ
อุ้ย22 ชั่วโมง
มันนานไปหรือเปล่าครับผม
เออ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันนานไปหรือเปล่าอะนะคะแต่ว่าเห็นเขาว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาปกติที่เขาใช้เวลาขับรถเดินทางกัน
อ๋อ
ใช่กลางคืนเนี่ยมันจะรถเยอะแล้ว
อืม ใช่แล้วเรามีเวลาหยุดแค่วันเดียวก็คือวันคืนนั้นพอดูเสร็จวันรุ่งขึ้น
อ๋อ
เราก็รีบตีรถกลับกรุงเทพซึ่งใช้เวลาต่างกันราวฟ้ากับดิน
กลับมานี่กี่ชั่วโมงคะ
ก็ค่ะกลับประมาณ4-5 ชั่วโมงอะค่ะขับรถ
ฮะ
เฮ้ย
ชิลๆสบายๆ
บ้า
โอ้โ
คือปกติเขา
สามเท่า
ห
บอกว่าขอนแก่นนั่งรถทัวร์ประมาณ6
เลยอ่ะ
ชั่วโมงมั้งคะ
ใช่ใช่ฮะ
เอาแต่นี่เราขับรถไปขับรถกลับ
ขับนี่ประมาณ
เออ
เออ
4-5 ชั่วโมงก็ถึงละ
ใช
จากกรุงเทพโอ้โหถ้าเกิดว่า
เออ่
อ่ะเรื่องที่3ผ่าน ถ้าพี่นิวพี่จิ๋วอยู่เนี่ย พี่ต่ายนะเป็นตัวแทนของแฟนคลับทั้งหมดมีอะไรอยากจะบอกพี่นิวพี่จิ๋วบ้างฮะ
<laughs> สู้ๆนะคะงานเยอะมีงานทุกวันเลย
นี่
ก็พักผ่อนเยอะๆ
ครับ
อาหารเสริมบำรุงเข้าไปค่ะแล้วก็ออกกำลังกายฟิตๆบ้างนะคะ
แล้วอุดหนุนร้านเขาปะเนี่ยอุดหนุนร้านเขาปะเนี่ย
อ่า แบรนด์นิวแบรนด์นิว
แบรนด์นิวมีทุกคอลเลกชันค่ะ
นี
ว้า
่
พี่ต่ายทำมาหากินอะไรครับผม
<laughs> อ๋อพอดีเพิ่งได้มรดกมาค่ะ
จริงปะเนี่ยพี่ล้อเล่นผมป่ะ
มาตลกและทำงานค่ะ
จริงเหรอทำงานอะไรอ่ะ
ก็เขาก็บอกเขาทำธุรกิจส่วนตัวไง
มีแฟรนไชส์หรือเปล่าผมอยากทำบ้างอ่ะ
<laughs> ไม่มีค่ะยังไม่เปิดค่ะ
ดีขายตรงไม่เอานะอย่างอื่นได้
<laughs>
<laughs> โอเคพี่ต่าย
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ต่ายฝากผลงานของพี่ดิวพี่จิ๋วดีกว่าค่ะ
โอ้ฝากผลงานนะคะตอนนี้ เพลงทำไมต้องรักนะคะ เราเพลงประกอบละครน้ำตากามเทพอย่าลืมดูอย่าลืมฟังเพลงด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดรหัสนิวจิ๋วอุ๊ยคุยทางโทรศัพท์ไม่เห็นท่าเอาทำเองแล้วกันนะคะ
ครับ
อย่าลืมโหลดนะคะดอกจัน1230022แล้วกดโทรออกค่ะ
อ่า
0023กดโทรออกนะฮะ
ค่ะ
22
0022
0022ค่ะ
กดโทรออก
เออ อ่ะโอเควันนี้เนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะพี่ต่าย
สนุกชอบ
ค่ะ
พี่ต่ายก็พักผ่อนนะตั้งใจทำงานนะอย่าหักโหมเด้อ
ค่ะ เออ
เอาหาวใส่แล้ว
อ๋อ หาคนมาดูแลหัวใจบ้างนะครับ
ค่ะ
ใน
เฮ้ยเสียงสดใสเชียว
เฮ้ยราตรีสวัสดิ์ฝันดีพี่กระตูดบ๊ายบายสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
พี่ต่าย
บาย darling โอ้โหน่ารัก
แฟนคลับแต่ละคนมาก็จะแบบน่ารักน่ารักเนอะ
เห็นไหม เขาแหลมๆมาทั้งนั้นแหละนะฮะก็
น่ารักน่ารัก
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงฮะคุณผู้ชมที่เราได้คุยก็เปิดโอกาสได้คุยกันยาวๆอย่างนี้เลยนะ
อื
นะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาแสดงความคิดเห็นได้พูดถึงศิลปินที่ตัวเองรัก
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นด้วยว่ามุมมองที่เขาเห็นศิลปินที่เขารักเนี่ยเป็นยังไงจะได้แบบเห็นจากมุมของเขาบ้าง
นะฮะ ใช่